ตัวอะไรเนี่ย
ดูดิได้เท่าไหร่วะวืบ สองหมื่นเจ็ด
โอ้เอาไงดีวะ ไม่ยากใช่ไหม
แต่ไม่ได้แต่มันกระโดดไปก่อนเลยไฮเทคลุย
เมื่อยแล้วอะขี้เกียจเล่น
ชนะเยอะกันไหม
아직 사용할 수 없습니다.
พอแต้มสูงแล้วมันขึ้นช้ามากเลยอะ
ได้ อีพีเยอะไหม
대 상이 너무 멀리 있습니다.
เนี่ยมันได้เฮียพันหนึ่งพันสองอะ
โอ้ยมันดูดกูโอ้ยตายแล้วโอ้ย
เยอะแล้ว
เรียบร้อยตายห่าเลยแอร์
어트랙션 퀘스트가 시작되었습니다.
อะไรวะ เฮ้ยมีอีกตัวนึง
กูคานอยู่ด้วยเอ๊ะ คานออกก่อนเอ๊ะ
ชุบไงวะ ไม่รู้ไม่ชุบไง
아직 사용할 수 없습니 다.
ทุกที่มีมือ
ไม่ต้องคุยพลังเองก็ได้ ให้มันมา
กดชุบยังไงวะมันมันไม่
อย่ามาให้มันมาใกล้ๆกูนะ
โดนจับ
아직 사용할 수 없 조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다. 조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
อะ
เข้าเกมได้ยัง
아직 사용할 수 없습니다.
เล่นอยู่
หายาไม่เจอ
มา
เนี่ย
เวลอะไรละ
ก่อนมาก่อนเอาพุงมาก่อน
กินขวดใหญ่อะสบาย
เร็วหกเวลเจ็ดนะ
아직 사용 할 수 없습니다.
กินยา กินยามอน่าจะง่าย
แต่ไม่มีกล่องอะไรให้กูสักหน่อยเหรอ
ไม่น่าใช่
간이 경매 가 시작 되었습니다.
นี่มันดันเควส ฟัน ฟันไว้ทำอะไรวะ
경매에 입찰했습니 다.
เอาไปเถอะ
물품을 낙찰받았습니다. 다음 경매가 시 작됩니 다.
มีแค่นี้นะ ของเครื่องอะไรก็ไม่มีให้กูเลยเหรอ
นี่ไงรับรางวัล จากผู้ฆ่ายักษ์
자경단 제영의 서신.
ไม่มาฟัน